อุ้ยเชี่ย
こっちがチャレンジャーだ
เออ เออเออขนาด
เอ้ยไม่โดน เอ้ย
ไอ้เชี่ยไม่โดนนูอะไรวะ เชี่ยไม่ไม่โดนไอ้
เอา
sorry
เหี้ย
ตีไม่ได้ล็อกไว้แล้วโอ้ยล็อกไว้แล้วโอ้โหล็อก
กูกูก็หนีกูรู้ว่าตัวเองหนีรอดกูเลยหนี
ยิ้มไปก็ได้นะ
อืม
มึงแก้เราไป
ได้ จะทำคลิปเหรอ
มึงกูอ่าน footage อยู่
มึงมึง มึงไป โดน
โอเคลายต่อไป
เจ็บ แบบ
อ่ากูกูยอมอ่ากูยอมกูยอมเอา footage เอา footage ว้า
เดี๋ยวเขารู้ใจแล้วไม่แกทำได้หรอกไอ้กา
อ่ากูยอมกูยอมเพื่อ footage เพื่อ footage เว้ย เออกูผิดอีกแล้วแย่กูผิดอีกแล้ว
วิ่ง
เอออ่า
โอเคมาไอหิน skill ไหนเป็น skill อะไรบ้างนะ
ไม่ตาย
โอ้กดสามมาดิ
ไม่มีวันตาย
こっから先は一方通行だ。侵入は禁止ってな。
อุ้ยมีแผ่นเต็มด้วยเหรอ
อะไรวะ
スクラップの時間だぜ。
อะ เวียให้ไหนทำได้กระเซปกติ
เออขี้โม้ไอ้เหี้ย
เอาเฮียตีเฉย
ขี้โม้อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ขี้โม้อ่ะ
そうかもな。
เจ็ดเจ็ดไปไปตีไป
ไอ้เหี้ยมึงมึงบอกหนีไปแต่เมื่อกี้กูกำลังรอจังหวะโดดหนีแล้วเหี้ยมึงตีขัดนิดแม่
จะมันจะหันมาทาง
อย่าให้โดนไอหินอย่าให้โดน skill สองนะเว้ยมึงหยุดดูดิ หยุด
โอ้ยได้ ให้มันรู้มันรู้มันรู้
กูรู้ดีเลยแม่งกูตายแน่ๆถ้าปล่อยให้ใช้กูตายแน่ๆ
ไปเนี่ยอีกที
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อ้าวเอาเหี้ยหลอดฮ่า
เก็บ
เฮ้ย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 
ระยะไกลมันกลัวอะไรเหี้ย เหี้ยโดนเฉย
อ้าวโดนเลยเพื่อนกู เอา
My name is Quixote
ไม่รู้ไหมอะไรนะกูก็กูหยิบเอกบอกมาใช้ไง กูหยิบเอ็กบอกกูเปิดล็อกเกียร์เรื่องไงได้กูหยิบโกโจมา
มันรู้ได้ไงว่ากูเล่น Xbox <laughs>
มันดูไม่ยาก
ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงว่าว่ากูเล่น Xbox
มันดูไม่ยากแล้วก็ดูไม่ง่ายเออไม่ไม่ใช่ดูไม่ไม่ใช่ดูไม่ง่ายมันดูง่ายมาก
มาเห็นมา ไอเห็นไอเห็นไปยืนที่เดิมไอเห็นไปยืนที่เดิม
ดูว่ามัน ไม่สน ตัดหัว ตัดหัว
<laughs> กูเล่น Xbox โหดไง ไอ้เหี้ยแตก อืมรู้สึกไม่มีคนจีนถือดีดตัวเองขึ้นมา รับนาเมจนิดหน่อยวะ
แขน แขนส่วนตัว โอ้ย
มามาไม่เอา skill นี้ ถ้าต้อง skill นี้เหรอ
ทำไมต้อง
อ๋อนี่
ทำไมต้อง
<laughs> ว่าไปไหนเป็นหลังนะ
ว้า วไป
とか言え。喜べよ、いいベッドが見つかったぜ。
ตกลงมันวิ่งหัวมันวิ่งหลังกันแน่วะ
ไปนะ โอ้ย
เฮ้ยชิบหาย
เอาไอเห็น
มีสิทธิ์ละแทน โอเคหิน
แอนไอ้
เลิกทำตัวเป็นฮีโร่สักที
<laughs> ผมตัวเป็นฮีโร่
นี่ก็ดูไม่ได้
เดี๋ยวล้างแค้นให้
ล้างแค้นเหรอ
สตาร์
ล้างแค้นอะไรกระจอกน่ะผมเชื่อคุณทำไม่ได้หรอกไอ้ของพันนั้นน่ะ เพราะว่ามันแค้นคุณ ประเด็นคือแม่งแค้นคุณไง
เอ๋
เรียบร้อย
สวัสดีครับคนรูปหล่อ
โอ้โหมันนั่งอยู่
มาดิครับพ่อรูปหล่อ โป้ง
โอ้โหไอ้สัตว์มันลุมกูแล้วแหละเออมันลุมกูแล้วแหละ
ไม่ได้ลุมไม่ได้ลุมไม่ได้ลุมกับสลับกับผมทุกคนเท่าเทียมกัน เว้ยแม่ผมแม่ผมเท่าเทียมแม่แม่ผมไม่เท่าเทียม ไม่ใช่กระจอกว่ะ <laughs>
ไอ้เหี้ยกูใส่ดูมาหมดทุกคนเลยแจกจ่ายคนละมาสองมัด
ไม่มีใครตีมันเลยนะไอ้ยังไม่มีแต่กู
อ้าวเชียไม่โดน
การการ กูรู้มาใช้ใช้ไม่ใช้ สัตว์ ไอ้ยักษ์
โอลาคู่เลยเออ
คนเดียวไม่ใครว่าอะไร
ไม่มีวันตาย
เดี๋ยวได้รู้กันเออ
ทำไมแบบนี้จะกู จะฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงครับ นี่คือกูเองครับจอ
โอ้ยเชี่ยแม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้หินมากั้นไอ้หินแม่งฮีโร่ไอ้หินแม่งฮีโร่สองหน้าไอ้สัตว์
ฮีโร่จากว่าเหี้ยที่แม่งมึงติดกับเป็นฮีโร่เกินไปแล้วหิน
ไอ้แม่งฮีโร่จัดเลย
โอ้ยเชี่ย อ๋อ จมน้ำแบบกู นอกน้ำตาย
กูอีกแล้วตาแมนหมด
สตาร์แมนจัดไอ้เหี้ยสตาร์แมนจัด ไอ้เหี้ยทั้งที่ตัวเองโดนอะไรหลายอย่างไอ้เหี้ยยังจะเอาตัวตัวเองมากั้นชาวบ้านอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเลือดเลือดแดงมันยังกัดเฮ้ย
กูตาแมนทุกรอบ
ไอ้เหี้ยเลือด มันยังกัดอยู่ ไอ้เหี้ยมันดูโคตรหลายอย่างเลยนะเว้ยแต่ทำไมมัน
เพื่อทำตัวเป็นฮีโร่
มันมันดูเหมือนมันเป็นฮีโร่จริงๆนะเนี่ยถ้ามองจากถ้าดูจากมุมมองคนนอกไอ้เหี้ย
หยุดตีกันสักตีกันสักทีครับตอนนี้มาได้ ไอ้ที่หนึ่งจะสู้มาได้แล้วที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย ดูจากภายนอกตาโตไม่โคตรฮีโร่เลยเหี้ยถ้ากูไม่ได้มองภายใน
กูรับอีกแล้ว
から先は一方通行だ。侵入は禁止ってな。
กูรับ
เออ You are my star man
รับ รับเลยนะ
スクラップの時間だぜ。
ไอ้เหี้ยรับ บอกแล้วว่ากูแหละ ฮีโร่
แต่ติดการเป็นฮีโร่มากเกินไอ้เหี้ย
เออมันรับรับ damage แทนทั้งหมดเลยนะ
เออ
ปิด skill มันตีมันเลย
โทษที
ไอ้เชี่ยแม่งกระโดดหลบไปตอนไหน
หลบ โทษทีหลบ
โอ้โหโดน
ไอ้เหี้ยประสบการณ์เยอะเกินแล้วกู
เชี่ยม็อบมาแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่น่ามีประสบการณ์เยอะเลยเหี้ย ที่หายหลบไม่พ้น skill หลบไม่มีเลย หายละดวงดวงวิญญาณครบแล้วเนี่ย เอ้ย
กูเนี่ยจะ ไปคุกแรกไหม
โหตัวขี้โกงไม่ใช่แล้วอะ
มันจะแปมมันก็
ถ้าสแปมเก่งก็โกงไงเหี้ยตัวที่เนี่ย ก็สแปมเก่งจริงๆไงเนี่ย ว่าละ
โอ้โหมันยังหันกลับมาตีกูไอ้สัตว์ กูทำแบบ กูทำ เออาร์
มันก็อันติอะนะอันติมันก็ได้นะ
ไม่เป็นไรยังกูยังพอหันไปฆ่าคุณเกสตอนเลือดน้อยได้แค่นี้ก็พอใจละ
สวัสดีพ่อหนุ่มสตาร์แมน โอ้ยเหี้ยแม่งเสือกปิงไอ้สัตว์ เสือกลงมาช้ากว่าที่กูคิดไปเยอะเลย
ปีเหี้ยอะไรอะไรแบบเล่นปกติ
ไอ้เหี้ยทำไมมึงลงมาช้าจังวะ skill skill กูออกไปสอง skill อะตัวมึงเพิ่งลงไงเหี้ย
คนคำนวณคำนวณพลาดเปล่า
มองแล้วพี่นะ โอ้โหไอ้เหี้ย
ว่ามึงดูได้อะตอนนี้แถบ skill กูไม่เหลือ
มึงรอดมาได้ยังไงวะไอ้เหี้ยจากฆ่ากูเนี่ยแม่ง รอดมาได้ยังไงวะไอ้เหี้ยนี่
เอ้ย
กูเนี่ยให้คิวอาร์มันมา
ฆ่าคน
กูว่ากูฆ่ามึงแล้วนะทำไมมันไม่ได้วะ
เพราะว่าคุณเกสทำ damage เยอะกว่า
เลิก โอ้โหมันมาส่งต่อ
รวยเลย ไม่เป็นไรไม่หินรวยเลย
เหี้ยแม่ง
โอ้โอ้ เออ เออ
เอาสัตว์กดร้องไม่ทันโอ้จบแล้วกูอู้กูอ้ากูอ้ากูอู้อาหลี
หลบ
โอ้โห
ไอ้หินโดนแทน
โอ้
ไอ้หินแม่งสตาร์แมนจัดเลย
รับทุกอย่าง รับทุกอย่าง ไอ้หินรับทุกอย่าง มันรับทุกอย่างเลย
อ่าไม่ได้โถ
มันรับทุกอย่างเลย ไอ้
อะไร
มันรับทุกอย่าง
อะไรอะไร ไอ้เขาพูดมันคืออะไรอะไรก็กูไอ้เหี้ย อะไรก็กู เออ เอา อะไรอะไรก็กู
ก็มึงมันหน้าแอนอยู่
เออ
เหี้ยไม่โดน
ใช่อย่างนั้นเหี้ย
โอ้
โดนโดน มวยไทยไหมพี่มวยไทยไหมมวยไทยไหมมวยไทยไหม
มวยไทยครับคุณขแมเหี้ยโอ้อะ
มวยไทยไหมมวยไทยไหมมวยไทยไหมสัตว์มวยไทยไหมมวยไทยไหมอืมอืมมวยไทยไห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 ม นี่ไงนี่ไงวิชาต่อน้อง ไอ้เหี้ยไอ้ไว้ตรงกลางมีแต่กูคนเดียวไอ้สัส
คือไม่ได้เตรียมกันมาเลยเว้ยคือคุณเกเข้ามาตอนไหนมึงก็รู้ไว้เหี้ยตอนที่กูกับมึงกำลังนั่งคุยกันเว้ยคือไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเว้ยไอ้เหี้ยแค่กูกูให้ดูแชทก็ได้เว้ยว่าไม่ได้คุยอะไรกันมาเลยเว้ยไอ้เหี้ยมึงก็โชคร้าย ไม่มึงก็สนเข้ามาโดน skill กูกับคุณเกด้วย
ทำไมทำไมเขาไม่เก็บ
ผักตบจริง ไอ้เหี้ยกูไอ้ไอ้ไอ้คนที่กูเล็งกูก็เล็งแต่ไอพีเว้ยไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบทุก skill มันจะวักมาหามึงเสมออะ <laughs> มึงเข้าใจเยอะ
โอ้ไอ้สัตว์แม่งแม่งเลี้ยวกูทั้งนั้นโอ้โห
ก็ก็ตอนนั้นคุณเก๋ใช้ไม่ได้อะคุณเก๋ก็ยิงใส่กูไม่ถึงอะ อ้าวเฮียไม่โดนเลย ชิบหาย แย่ละ
ได้น่ะเป็นแค่ challenger แท้
มึงจะเอากูไปตรงนี้ทำไมวะ สามศูนย์จุดสองอากลับแค่นั้นแหละพี่
เพื่อนกูเอาสุดไอ้เห็นกูสองเลยกูสองกูสองกูสองเอ
ๆไอ้เหี้ยการกลับได้ด้วยเหรอ
กูสอง
อ ทีนี้ก็เหลือแค่หนึ่งให้โดนไม่ใช่เรื่องยากเว้ยไปใช้ไซบอร์ดก็ได้เฮีย
ไม่ได้แล้ว
อ้าวอ้าวจังหวะนี้อ้าวจังหวะนี้สวนแล้วนะครับอ้าวอ้าวเฮียวิ่งไปนู่นอ้าววิ่งหันกลับมาทำไมเอาโดนนะ
โอ้ยแค่กดไม่ติดเหรอ
โดน
อะไรวะ
กุนคาเมนะครับไอ้มวยไทยแม่ไม้มวยไทยนะครับจังหวะนี้โอ้ตัง
สอง ไปมัน
ไอ้เหี้ย
อูกระโดดต่อยเข้าไปอูสวนตัวอูต่อยกันอูต่อยกันนัวครับจังหวะนี้เอาเอาว้าไปว้าไปข้างหลังครับต่อยงัดขึ้นฟ้าอิงอากาศนะครับว้าลงมาเตะนะครับจังหวะนี้ดูดมาต่อยคอมโบจัดซัดนัวไปนะครับจัดเข้าหน้าครับยันเข้าไปตรงอกเรารัวนะครับจังหวะนี้
กดไม่ติดเหรอวะ ไอ้เหี้ย เฉยเลยกะว่าไม่ ไอ้เหี้ยกดไม่ติดเหรอโอ้ยเสียดายดิ
จัดเข้าไปรัวๆและต่อด้วยโคกุเซนนะครับปิวไปแล้วนะครับจังหวะนี้
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ต่อต่อตอนหนึ่งต่อหนึ่งได้เหี้ยมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้องมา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 เดี๋ยว
<laughs> อ๋อ เขาเขา เดี๋ยวดูที่ว่าเพลงมาแล้วมันได้เปิดหรือมันได้หรือมันสิ่งที่มันไม่ได้เหี้ย
พลังพลังไว้
ไอ้เหี้ย
ว่า ว่าไม่ได้แก๊ส
ไอ้หิน
ไม่ได้แก๊ส
หินอยากให้กูดิหินอยากให้กูดิ
โห
เออ เหี้ยเลือดน้อยไม่ไหวแล้ว
แบบปะ
คอมโบโหดจัดคอมโบโหดจัด
โหดเรื่องอะไรแบบไม่ได้แบบพอ
ไอ้เหี้ยคอมโบโหดจัดไอ้สัส อุ้ยแค่ไม่กู
เชี่ยไม่โดนว้าไปได้
เอา
อุ้ยเหี้ย
อาร์ตเป็นไรจ้าสะดุดเหรอ จ้าสะดุดเหรอจ้า
ไม่ได้ได้ไงวะเนี่ยไม่ได้ได้ไงวะ หิน เรามาใช้สิ่งนั้นกันเถอะ
โดน
โอ้ยเหี้ยไม่ได้แล้วทีนี้เอ้ยมูเกน มูเกนตัวจริงไอ้อะมันเหมือนไอ้คนด้านหลังไอ้สัตว์ไม่มีมุเกนด้วยซ้ำได้แต่การนาขีด
โอไมกามาโมรุสแคนดาเร ลูคานา